I wanna f but I'm broken hearted. Since the day we parted, I got nobody, so I do it so.
ครับก็สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเปิดแพ็กการ์ดนะครับสำหรับ เอ่อในหน้าคูปองนี้นะครับใน week ที่สามสัปดาห์ที่สามเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็ อ่ามาเปิดแพ็กการ์ด All Star Super Star กันต่อนะครับ ก็เหลืออีก เอ่ออีก week เดียวนะครับ เพราะว่า week นี้น่าจะจบแล้วนะครับ ถ้า login ทุกวันนะแสดงว่าใกล้จบแล้วนะครับ เออ อ่ะผมกดรับมาก่อนนะครับ คือเปิดแพ็คการ์ดหาการ์ดในตำนานครับ มันก็คิดถึงวันวานกันนะ สมัยเริ่มเล่นนะครับ อ้าว เมื่อกี้เหมือนมันค้างนะ เดี๋ยว ซุปเปอร์สตาร์นี่จะกดทีหลัง อ่า กดย้อน กดย้อน กดไหลย้อน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดไปเรื่อยนะครับ อ่ะ ไปเปิดเลยนะครับ มา ขอแบบแจ่มๆนะ ซึม เลวาเทียน มีแล้วนะครับ โอ้โห ไวท์คีโอพัตตา แต่ก่อนนี่เป็นการ์ดที่เรียกว่าถลุงเพชรจนคนเลิกเล่นหลายคนนะ เว้นอีเวนต์ของคลีโอพัตตาตะกี้นะครับ ไว้อะ เป็นอีเวนต์ที่ เป็นหนึ่งในอีเวนต์ดีกว่าที่ คนหมดตัวกันนะครับ แล้วไม่ได้ด้วยนะ กาเชลซ้ำนะ น้องป่องแป้งนะครับ มันจะเป็นการ์ดแจกฟรีนะ ป่องแป้ง ไว้คอนสแตนตินนะครับ มีแล้วนะครับ Hello Kitty โอ้ผมได้ซ้ำ ผมได้ซ้ำอีกแล้ว Dark Athena นะครับ มีแล้วนะครับ ไดอาน่า เออ เอา โคอี้ แต่ก่อนนี่สายวิกนี่ชอบมากนะครับ เบียทิเซ่ที่ถูกปลุกมีแล้วนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีก <laughs> โคนี่ เออ การ์ดตำนานจริงๆ โคอี้ เออ เดี๋ยวก็อีอี้ เดี๋ยวก็นี่นี่ เดี๋ยวก็หน้าหน้านะครับ นายหัวยุ่งแมวเต้าหู้ โอ้ ซ้ำอีกแล้วนะครับ เฮ้ย ผมอยากได้บอยปกรณ์มากเลยอะ โอ้โห น้องมะพร้าวนะครับ ซ้ำนะครับ มีแล้วนะครับ ซีรีส์ เอ่อ ลายการ์ตูนเนี่ยผมมีหมดนะครับ ซุนหงอคงนะครับ ที่ถูกปลุก มีแล้วนะ ปังปอน มีแล้วนะครับ เป็นการ์ดที่มีเสียงพูดนะ มีเสียงพากย์นะครับ เฮนรี่ มีแล้วนะครับ เทพีสกูไลท์ปีกนะครับ อ่า มีแล้วเหมือนกันนะครับ ร็อกเซเลน่านะครับ มีแล้ว ลิงก์ วี วิโอเลต อ่า นี่ก็มีแล้วนะ อันนี้ดาร์ก เอ่อ จิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ มาฮิโร่ คู่หูยุนอานะครับ อ่า มา มาซูเปอร์สตาร์บ้างแล้วนะครับ สามแพ็ค จะได้อะไรบ้างนะครับ ขอเลย ขออย่า เอ่อ ไซเบอร์ป่องแพงมาอีกนะครับ งั้นนี่จะเป็นการ์ดที่หกนะ ลานะครับ โอ้ ลาได้ซ้ำจาก week ที่สองเลยว่ะ จันเจ้ามีแล้วนะครับ โอ้โห นี่คือใบที่หกแล้วนะ แม่งมาทุก จะมาทุก อี พี เลยเหรอวะ อ่ะ ใครเปิดแพ็คการ์ดนะครับ ได้อะไรบ้างก็ เอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ในหน้าคูปองนี้นะครับ เออ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับ week ที่สี่ week สุดท้ายนะครับ สัปดาห์ที่สี่เนาะ อ่ะ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายจ้า